สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ เจสัน ยังเปิดตัวแฟนใหม่ ควงไปเที่ยวทะเลหวานฉ่ำ หลังจากที่อดีตนักร้องชื่อดังยุค เก้าสิบ และนักแสดงมากฝีมืออย่างเจสัน ยัง เพิ่งลาสิกขาออกมา หลังจากบวชครั้งล่าสุด ที่เป็นครั้งที่สาม นานถึงเจ็ดเดือน ซึ่งเจสัน ยังละกิเลสได้ถึงขั้นโอนบ้านให้แม่ แต่ส่วนเรื่องหัวใจนั้น เจสัน ยังได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เราไม่ได้ปิดกั้น ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด และล่าสุดได้เห็นภาพของเจสัน ยัง ที่กลับมาสดใสอีกครั้ง พร้อมกับเปิดตัวแฟนสาว ที่ควงกันไปเที่ยวทะเล พร้อมกับแคปชั่นสุดหวานว่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน แฮชแท็กเพลงยุค เก้าสิบ ก็มา แต่ละช็อตคือทำน้ำทะเลหวานไปเลย โลกของเจสัน ยังกลับมาเป็นสีชมพูอีกแล้ว ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้เจสัน ยังมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ